หน้าเนี้ยเราทำให้กับลูกค้าประจำเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออเส้นเป้าหมายเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะทำอะไรถ้าคนเราไม่มีเส้นความพยายามมันก็ไม่สำเร็จนะ
อืม
ใช่
ขาดเส้นนี้ไม่ได้เลยเส้นนี้คืออันแรกเลยใครมาที่ยังไม่มีงานทำ ยังไม่มีสามี <laughs> ยังไม่ขาดทุกอย่างเป้า
เดี๋ยวหนูจะไปเติมเส้นเป้าหมายให้ปู่
อ่ะเส้นนี้เป็นเส้นหลักเลยที่ใครๆที่มายังขาดทุกอย่างเพราะขาดเพราะอะไรก็คุณไม่ลงมือทำ
อืม
ถูกไหม
ใช่
ก็เนี่ยเส้นเนี้ยให้ตั้งใจลงมือทำเส้นทะเยอทะยานเนี่ยจะบอกให้ว่าบางคนเขียนผิด
อืม
บางคนไม่ติดกับเส้นชีวิตเห็นไหมเขาจะลากขึ้นไปลอยๆเคยเห็นเขาทำคนทำไหม
อือฮึ
ใช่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 
อ่ะอันนั้นเขาเรียกเส้นเป้าหมาย ต่างกันนะเอานะเอาเป้าหมายไป เป้าหมายแต่เราจะให้ติดยังไงให้ติดกับเส้นชีวิตกับเส้นอะไรสมอง
สมอง
สมอง
ถูกไหมถ้าเกิดงั้นมันจะไงทะเยอทะยานยังไง มันก็มีแต่เป้าคิดอยู่นั่นแหละอยากทำแต่ไม่ทำ นะอันนี้คือต้องทำให้ติดนะต้องทำให้ติดไม่ล่องลอยนะ
ล่องลอย คิดล่องลอยอยู่นั่นแหละ